สวัสดีแฟนๆสิงห์สนามทีเด็ดบอลนะครับอยู่กับผมเฮียเผือกนะครับวันนี้ฟุตบอลหนึ่งคู่นะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่เอมิเรตสเตเดียมนะครับก็เป็นเกมระหว่างอาร์เซนอลจะเปิดบ้านเจอกับไบรตันนะครับก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็ กดกระดิ่งติดตามนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปของเรา มาดูความพร้อมที่ฝั่งอาร์เซนอลก่อนเลยนะครับเจ้าบ้านชนะมาสองเกมติดนะครับล่าสุดก็ ชนะนิวคาสเซิลมา สองประตูต่อศูนย์นะครับก็ ตอนนี้เนี่ยหลังรองจ่าฝูงมีแปดสิบเอ็ดแต้มลงสนามไปแล้วสามสิบห้านัดก็ถือว่าขับเคี่ยวกับแมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างสนุกสุดมันเลยนะครับ ก็ความพร้อมเกมนี้นะครับต้องเช็คฟิตอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกนะครับว่า จะพร้อมหรือเปล่านะครับส่วนตัวหลักตัวอื่นพร้อมลงสนามนะครับ สี่ สาม สาม นำมาโดยกาเบรียลมากันเยสนะครับมี มาร์ตินโอเดกาดนะครับจอร์จินโญ่กรานิกชาก้าบูกโยซาก้านะครับกาเบรียลเชซุสแล้วก็กาเบรียลมาร์ตินเนลลี่ ส่วนฝั่งไบรตันนะครับแพ้เป็นเกมแรกในรอบสามเกมนะครับล่าสุดเนี่ยต้องบอกว่าพลิกล็อกมากนะครับเปิดบ้าน แพ้เอเวอร์ตันยับเยินหนึ่งประตูต่อห้า ถือว่าโอ้โหน่าผิดหวังมากนะครับผลงานนัดล่าสุด เกมนี้นะครับ เช็คฟิตจูเอลเฟลมันนะครับ ที่มีปัญหาการบาดเจ็บส่วนตัวหลักเนี่ยคาดว่า จะไม่เปลี่ยนแปลงมากนักนะครับก็นำมาโดยลุยส์ดังนะครับมีมอยเซสไกเซโด นะครับมีฮูริโอเอนซิโซนะครับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์คาลุมิโตมะและอีวานเฟอร์กูสัน คู่นี้เนี่ยอาร์เซนอลจะพลาดไม่ได้นะครับต้องสามแต้มเท่านั้นเพราะว่าถ้าหากว่า อยากจะลุ้นแชมป์อยู่นะครับต้องเรียนแบบนี้ ส่วนไบรตันเนี่ยฟอร์มไม่ดีมาแล้วก็ผมมองว่า top four ยากนะครับแต่ว่ายังลุ้นยูโรปาลีกได้อยู่ก็ ผมมองว่าสูสีนะครับเป็นบอลทรงคล้ายๆกันแล้วก็ไบรตันเนี่ย เกมนัดล่าสุดแพ้คาบ้านมาจะเห็นอะไรเยอะนะครับโอ้โหเกมนั้นโดน เอเวอร์ตันเนี่ยบุกแหลกแล้วก็โอ้โหเอเวอร์ตันเล่นดีมากแล้วก็ยิงไบรตันคาบ้านได้ถึงห้าลูกไบรตันเกมรับมีปัญหานะครับแล้วก็ต้องดูว่าเกมนี้จะต้าน แนวรุกอาร์เซนอลได้หรือเปล่าผมเชื่อว่าอาร์เซนอลเนี่ยจะเปิดเกมบุกตั้งแต่นาทีแรกเลย นะครับเพื่อเก็บสามแต้มให้ได้ในบ้านนะครับสกอร์ที่คาดนะครับผมมองว่าอาร์เซนอลจะ เฉือนชนะไบรตันไปได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับก็ฝากเอาไว้ในค่ำคืนวันนี้สวัสดีครับ